เมื่อเร็วนี้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจครับ เกือบมีการชนกันกลางรันเวย์ที่สนามบินชิคาโกมิดเวย์ครับเครื่องบินลำหนึ่งเข้าไปสู่รันเวย์โดยไม่ได้รับอนุญาตในขณะที่เครื่องบินอีกลำหนึ่งกำลังจะลงจอด มันเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องของ Runway Incursion ครับ ก็คือการเข้าไปสู่รันเวย์หรือทางวิ่ง โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เครื่องบินขนาดเล็ก Flexjet 560 ครับ ได้รับคำสั่งให้แท็กซี่หรือเคลื่อนตัวบนพื้น ข้ามรันเวย์ 31 ซ้าย และไป hold short หรือหยุดรอที่รันเวย์ 31 Center
560, turn left on runway 4 left, cross runway 31 left, and hold short of runway 31 center.
Right, left on 4 left, cross 22 or 13 center, Flexjet 560.
Exit 560 negative, cross runway 31 left, hold short runway 31 center.
Cross 31 left, hold short 31 center, Flexjet 560.
แต่ Flexjet 560 กลับแท็กซี่เข้าไปสู่รันเวย์ 31 Center โดยไม่ได้รับอนุญาต ในขณะเดียวกันกับเครื่องบิน Southwest 2504 กำลังจะลงจอดในรันเวย์เดียวกัน จึงเกิด Runway Incursion เกิดขึ้นครับ
Southwest 2504 going around.
โชคดีและฝีมือของนักบิน Southwest 2504 จริง ๆ ครับ ที่เขามองเห็นได้ทันเวลาและยกเลิกการลงจอดอย่างทันท่วงที เหตุการณ์นี้จึงไม่มีการสูญเสีย